ครับภายหลังที่อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีนะครับในพื้นที่ตำบลแหลมโพเราโดนวาตภัยและอุทกภัยเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับวันนี้ทางราชการทางรัฐบาลนั้นได้ช่วยด้านที่อยู่อาศัยไปพอสมควรแล้วครับบ้านพังเสียหายทั้งหลัง 65 หลังวันนี้เรามีเจ้าภาพสร้างให้หมดแล้วนะครับกำลังเดินหน้าไปใกล้จะเสร็จแล้วบ้านที่เสียหายบางส่วน 800 กว่าหลังวันนี้ไปเสร็จไปประมาณ 700 กว่าหลังเหลืออีกเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ลงมาช่วยเหลือเรื่องอวนนะครับโดยใช้งบพนมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับหมู่บ้านหรือที่เรียกว่าพนมนั้นให้พี่น้องชาวบ้านได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปแต่พอเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนั้นได้แค่บางส่วนเพราะพี่น้องของตำบลแหลมโพแห่งนี้มี 4 หมู่บ้านมีคนที่ออกเรือทั้งหมดเนี่ย675 ลำนะครับวันนี้เรือพร้อมแล้วแต่เขายังขาดอวนครับ พี่น้องที่นี่หากินกัน2ทะเลคือในอ่าวไทยและก็ในทะเลจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรก่อนเฉพาะหน้าเป็นการแก้ปัญหาที่เขาเดือดร้อนเนื่องจากอุทกภัยและวาตภัยที่ผ่านมาวันนี้จะขออนุญาตพาพวกเราไปชมและทำประชาคมกันว่าพี่น้องตำบลแหลมโพทั้งบ้านดาวโต๊ะบ้านบูดีบ้านปาตาบูดีหรือบ้านตะลุสมิแลซึ่งมีอยู่4หมู่บ้านเนี่ยเขาต้องการอวนประเภทไหนที่ใช้ในการประกอบอาชีพเราจะตามไปดูเรื่องการทำประชาคมครับ คนมีเรือแล้วเนี่ยยังเดินหน้าไม่ได้เพราะอะไรครับ อวนไม่มีอวน
ไม่มีอวน
มีเรือมีเครื่องแล้ว
ก็ไปอยู่อุปกรณ์
อยากหาปลายังหากุ้งหาปูไม่ได้การอะไร
ออกไม่ได้
การอวนตัวนี้
ขาดอวน วังปูกับเอา
สรุปว่าในตำบลแหลมโพเนี่ยเรามีเรือที่ออกใน2ประเภท
ไทย
ออกหากินในอ่าวชุดหนึ่งออกหากินริมฝั่งทะเลด้านนอกชุดหนึ่งเนื้ออวนเนี่ยชุดละเท่าไหร่ เมื่อกี้ ราคาประมาณเท่าไหร่
นี่ครับ
เบอร์5 9เซนติเมตรนี่เลย
เท่าไหร่
อันนี้180 บาท
485
แล้วก็มี เบอร์5 3เซนติเมตรนี่เลย อันนี้เป็น40 บาทนะ
180 บาท
2,700
ประมาณ 2,700 บาทถ้าว่าซื้อเนื้ออวนให้ 2,700 บาทเนี่ยชาวบ้านหาปูได้ยัง
ยัง
ต้องเติมอะไรอีก
เชือกมัด
อ๋อเชือกนี้ใช่ไหม
ทั้งเชือก
เชือกแล้วก็ตะกัว
เชือกข้างบนนี่แหละ สีน้ำเงินเนี่ย
เขาเรียกอะไร
ลูกบัว
แล้วก็อันนี้ข้างล่างนี่แหละ
กับบัว
เชือกแล้วก็มีตะกั่วแท่ง
40แล้วทั้งหมดคนเดือดร้อนที่ใช้เรือนี่ทั้งหมดกี่ลำ 150 ลำแล้วจะปรับกลุ่มใหม่ไหมจะเอายังไงครับวิธีการ
ตั้งคณะกรรมการใหม่
อ้าว ตั้งกรรมการให้ตั้งกรรมการกี่วันเสร็จ
วันเดียวก็เสร็จแล้ว
แล้วมีวิธีบริหารจัดการยังไงจะคัดเลือกตั้งกันยังไงก่อนผมต้องถามให้แน่ใจก่อนก่อนจะเขียนโครงการถ้าเราไม่พร้อมไปเขียนไปเดี๋ยวเงินหายมันก็มือใช่ไหมหรือว่าเอาอย่างเดียวผู้ช่วย
เอาเดียวก็พอ
อ๋อ
ว่าผมกลัวอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ผมไม่เชื่อนายพูดอันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ครับ
ที่ผมคิดว่าไอ้ชาวบ้านนี่ถ้าเรา เรียกชาวบ้านก่อนที่เรามาจะเขียนโครงการนะ
ครับ
จะรู้ก่อน ประชาคมก็ยังมีกรรมการ
ครับ
ดูอย่างนั้นได้ไหม
ครับ
ถ้าหากว่าผมเรียกชาวบ้านมาตั้งกรรมการเรียบร้อยตั้งเลขาเรียบร้อยแกรู้ว่าของจะได้
เออ
ไม่ได้วันไหนตกผมตก
เออ แต่ได้ของมาช้า
ถ้าของมาช้า
อยากได้อยู่ไหม
เวลาถ้าเราประชาคมเนี่ยต้องตั้งคณะกรรมการนะชาวบ้านต้องเอาอยู่แล้วแต่
อยาก
เวลาจะได้หรือไม่ได้ก็
ต้องรอ
ที่รัฐบาล
เอาทั้งหมดเอาเนื้ออวนไปเลยไปทำเอง เอาอะไรดีกว่า
เอาเนื้อดีกว่ามันลำบาก
ไม่พอรับไปแล้วก็ไม่มีใครรู้เลยเขาก็ไม่ไปทำต่อเอาไปขายต่อเอาตังค์ดีกว่าแทนที่จะไปตากแดดหากุ้งหาปูเนี่ยเอาอวนไปขายเอาตังค์ซื้อข้าวสารเนี่ยดีกว่า
มันแบบนี้ถ้าเราพูดตรงๆมีเหมือนกันนะ ตามที่นายพูดมีเหมือนกัน
เราจะมีมาตรการยังไงพวกเราจะมีวิธีตรวจสอบยังไง
ช่วงนั้นมันมี
ส่วนน้อย
ส่วนน้อย
เอารู้ว่ามีเป็นส่วนน้อยแต่ถ้ามีปัญหานี่จะแก้ยังไงผมถามว่ามีวิธีแก้ปัญหาไหมการที่จะเอางบประมาณของราชการลงมาได้เนี่ยกลุ่มต้องมีความพร้อมมีความเข้มแข็งต้องมีวิธีจัดการทีนี้ถามว่าถ้ามีปัญหาอย่างนี้เราจะแก้ยังไง
มันแบบนี้ตอนที่เรา จะไปแจกกันเรามาประชาคมไปก่อน ประชาคมชาวบ้านเข้าใจเรารู้ว่าคนนี้ทำงานจริงหรือไม่จริง อยู่ที่ในคณะกรรมการ ถ้าเราลงไปแล้วไปจ่ายไปแล้วเอาคืนมาลำบากกัน ก่อนที่เราจะตอนนี้ไปจ่ายนั่นนะ
คุยกันเสียก่อน
คุยไปก่อน
ดูกันให้เรียบร้อยก่อน
ครับ
ถ้าสมมติว่าเราคุยเรากรองเสร็จแล้วเราคัดเลือกให้ไปถ้ามีคนร้องว่าเลือกปฏิบัติไม่เป็นธรรม
โอ้ยไอ้นั้นมันไม่จบถ้าเราตามที่นั้นมันไม่จบแน่
ไม่เรามีวิธีแก้ยังไงเราจะอธิบายยังไง ที่มานี่เพื่อส่งเสริมอาชีพ
ครับ
และต้องเอาไปทำงานจริงๆแล้วว่าถ้าใครตั้งงานทำใจจริงเนี่ยตั้งใจทำงานจริงได้ทุกคนอย่างนี้ใช่ไหม ต้องทำมาตรการนี้ถ้าสมมติว่าได้เงินมาก้อนหนึ่งเรามาวางแผนบริหารจัดการอย่างนี้แล้ว คิดว่าจะได้เงินคืนไหมแจกแล้วจะหายหมดไหม
ต้องสัญญาแหละสัญญาแล้วก็ใช้แต่ละเดือน ส่วนมากเขาจะได้จะจ่ายเท่าไหร่ แต่ถ้าเรา ตั้งไว้1,000ไม่ไหว
ราคามันงบประมาณไม่พอเนี่ย สมมติว่ามันตกได้ 8,000 กว่า ถ้าให้เลือกจำเป็นแน่นอนว่าปูกับกุ้งเอาไหนก่อน ใครเห็นว่าเอากุ้งก่อนยกมือ เอากุ้งก่อนนะ สรุปว่าเอากุ้งก่อนนะแต่ว่าเอาแบบที่ เฉพาะเนื้อครบทุกคน จะเอาแบบไหน เอาอะไรดีกว่า
เอาเนื้อดีกว่า มันลำบาก
ใครคิดว่าเอาเนื้อดีกว่า สรุปว่าเอาเนื้อนะ
ว่าได้
ผืนหนึ่งวันเดียว เอาอย่านั่งเฉยตัดต่อเลยครับ
People like you find it easy, naked to see, walking on air, hunting by the rivers, through the streets, every corner, abandoned too soon, set down with due care. Don't walk away in silence. Don't walk away.